ถ้าตำรวจขอยิงล้อเราควรให้เขายิงล้อไหนดีอะพี่เทพ
ล้อที่มันไม่ใช่ล้อขับเคลื่อนเราอะ มันขับเคลื่อนล้อไหนเนี่ยคันนี้
ส่วนมากเป็นล้อไหนอะ
ไม่รู้ไม่เคยขับรถ ปกติไม่เคยโดนไล่ไง เพราะว่าไม่ได้ทำงานผิด ไม่ได้ไม่เคยทำงานดำไงเลยไม่เคยโดนไล่
วันนี้เลยอย่าโดนไล่เป็นครั้งแรกนี่จังหวะวับวับเนี่ยบอกเลยว่ามันคือ
โอกาสของเรา
<laughs> ใช่
แล้วพอตำรวจชนเราก็ร้องเลย
อืม
<laughs> ให้แผนดีไว้นี่เตรียมมันโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เพิ่มความแหลกในการหนีตำรวจ
เออ
มาแล้ว
เดี๋ยวพอตำรวจพอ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 ตำรวจมันท้อปุ๊บมันก็จะเลิกไล่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาทางไหนวะด้านหน้าเหรอ เขาหาเจอปะครับเนี่ย
ใจ ตัวเอง
ตะโอ้โห
เจอว่ะ
มาไงวะ มันดักหน้าเฉย
เพิ่มความเหิน
ตอนเขาตามมาติดๆโอ้โห เหินทีรถแทบพัง มึงทำอะไรเนี่ย
โอเคอยู่ตำรวจโอเค
สวัสดีครับคุณตำรวจ ไอจอนทำอะไรเนี่ย
<laughs>
เวน
แม่งความ แหลกแหลกโอ้ยแหลก
ไอ้พวกไอจอนหน้าหมุนเป็นลูกข่างเลย กลับกลับลำตำรวจเขาเลยไม่นู่นแล้ว <laughs>
ไปแล้วตำรวจ หลอด
ตำรวจงงตำรวจงง <laughs>
ตำรวจเหวอ
หมุนเป็นลูกข่างเลยเวน มาไว้มาไว้ตำรวจเขาไม่กล้าขับใกล้เลยว่ะ
เห็นโดนไล่อยู่เคสเดียวเองป่ะทำไมตำรวจเขาว่าง
อ้าว ตำรวจชนได้ไงวะ จอรถจะพังแล้วนะ โดนอีกหนึ่งยะ
ป้าไม่ความเลย ความอีกแล้ว รัวรถผมจะ ขอซ่อมอ่ะรถมันจะ
ขอซ่อมไม่ได้ครับมัน over control อ่ะ
ได้ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มัน over control นะครับ
ยังไงอ่ะ
ก็ผมมันเหินลงมาเข้าใจไหม
มันไม่รถผมมันจะพังเลยอ่ะ มันวิ่งไม่ได้วะใช่ปกติมันซ่อมได้นะ
พัง เอ่อเอางี้มัน มันมันซ่อมได้ก็จริงครับแต่มันต้องเป็น take สองอ่ะคุณจะเอาไหมตอนเพราะตอนนี้ล้อคุณยังไม่แตกครบอ่ะได้ได้
ก็ได้ก็ได้ take take สองได้ take สองได้
โอเคครับได้เลยครับ
มันไม่รอให้นี้ก่อนแล้วค่อยเทคสองวะ
ให้ผมซ่อมให้ไหม
ก็ได้นะ
ดูกล่องก่อน โอเคได้กล่องพอดีเลย
ไอจอนรถจะลบไอจอน ไอจอนรถลบ
อ่า
ผมบอกอยู่ว่ารถลบไอเวน
แล้วก็ตามนั้นแหละครับน้ำ ก็
เรียบร้อย ไม่มีใครดู
มันไปต่อไม่ได้แล้วครับ
อะไรครับเนี่ย
มันไปมันผมก็ไปต่อไม่ได้คุณก็ไปต่อไม่ได้แล้วครับ
ตัดจบอย่างนี้ไม่ได้คุณตำรวจเดี๋ยวเราไปใหม่ที่หน้าสอนอ
กลับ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 ไปกลับไปเอารถก่อนตำรวจ
ผมไม่เคยเห็นเคสอย่างนี้มาก่อนเลย
คุณตำรวจกลับกลับไปเอารถก่อน
เอาไงดีคุณตำรวจ เล่นใหม่ดีกว่าผมว่ามันใช่
กลับไปเอารถก่อน เชื่อผม
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปเอานี่ไงเดี๋ยวจะทีนกันดีแบบเดี๋ยวผมเดี๋ยวคุณเลี่ยมใส่ผมไงฮัลโหลฮัลโหลผมขอวอเจ็ดตรงสะพานหน่อยครับวันนี้รถมันล้มทั้งคู่เลยครับ เออผมสงสัยในกรณีที่รถล้มทั้งคู่นี่มันต้องเล่นเล่นใหม่หมดเลยใช่ไหม
คุณตำรวจไม่เตือนผมเลยอะ
หรือว่าไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตำรวจเนี่ยจะเตือนผมอ่ะดูดิ
อยู่อยู่อยู่บนสะพานอยู่บนสะพานอยู่บนสะพานขอวอเจ็ดหน่อย
โอ้โห มันเป็นแผนใช่ไหม
ฮัลโหลครับขอวอเจ็ดหน่อยครับ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเราไปเถอะไป
ตำรวจไม่มีใครมาว่าเจ็ดเหรอ
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ
ไปไหน
ไปนี่ไปนี่ไปนี่ไปไปไป
ขอขอวอเจ็ดบนไฮเวย์หน่อยครับ ไปไปไปเราเดินกันไป
เดินเดินเดินไปสอนอไปตำรวจ
ใช่ครับใช่ครับไป
น่าสงสารเหลือเกินชีวิต
เออไปสอนอเนี่ย ไม่ชอบว่ะ
โอ้ชีวิต
ไม่ไม่ไม่คือผมขอผมขอวอเจ็ดคนหนึ่งได้ไหม
สนุกว่ะ
มันพาผู้ต้องหามาปฏิบัติ
โอเค จริง
พามาออกกำลังกาย
เออ เฮ้ยออกตำรวจดีกว่าแก๊งคนรับคนไหม ร้อนละ
<laughs>
อ่ะถ้าถ้าถ้ารับผมปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยคุณตำรวจปล่อยเลย
โอ้โห
ยอกยอกไม่ได้ไม่ได้เลยครับเนี่ยตีนะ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 ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับนี่นี่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยได้ได้ได้ โอ้ นี่จริงๆกับผมรอดเลยนะแต่
อืมทางนี้น่าจะไม่รอดนะ
รถมันหา
เฮ้ยอยาอยา
คุณตำรวจทำทำอะไรผมเนี่ย
เออลงมานัดตรงตายน่ะเรียบร้อย ผมมาเพื่อคุณสลบอ่ะ
ผมก็คิดแบบนั้นแหละเขาเขาออกจากวอลไปเรียบร้อยแล้ว
คุณเห็นไหม คุณเห็น คุณเห็นไหม
ทำไมผมหันหน้าจอไม่ได้วะ
เอันงี้ผมอุ้มไปดีกว่า
ใช่ครับผมก็คิดเห็นแบบนั้นเหมือนกันครับ
ผมขอวอเจ็ดหน่อยครับ
อูใจเย็นโอ้มาท่าทางไม่ดี
สวยหรือเปล่า ไปไปไปเอาไปมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งบนไฮเวย์บนไฮเวย์ฟังผมก่อนออกวอ มีคนคนหนึ่งบนไฮเวย์ตรงโรงพยาบาลหมอเขาสลบ เออหมอไปรับเคสชิบหายแล้ว
ก็อยู่ที่หมอดิ
นั่นน่ะยืนยืนยืนอยู่นั่นน่ะเห็นไหม นั่นน่ะเออนั่นแหละ ผู้ต้องหาผู้ต้องหาอีกคนนึงให้เขาเล่นเล่นเดี๋ยวเล่น
ไหนอะ
take ใหม่อ่ะเพราะแบบรถมันลบพอดีอ่ะทั้งคู่เลย
เขาล่วงมาตรงนี้เหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่
เอาไปไหนมาเอ่ย
หิวข้าวคุณตำรวจมีข้าวให้กินมั้ย
เอาตกลงมาตุย
เอ้า จับเลยเหรอ
ไม่จับไม่จับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเล่นไปพาไปพาพารถอ่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพาไป ไปพาว
โอเคโอเค โอ้ยชอบอ่ะ
ก็ก็คือจะเป็น take สองแทนนะฮะแล้วก็ยางก็เอ่อยางก็คือหมดเลยแต่เป็น
<laughs>
take สองโอเคไหม
คอนเทนต์คอนเทนต์
ครับครับ
อ่าโอเค
คอนเทนต์ใช่ไหมคุณตำรวจ
ใช่ครับคอนเทนต์ครับเน้นคอนเทนต์ครับไม่เน้นไม่เน้นไล่ครับเกินเกิน
เป็นจับแต่พลาด
ครับ
เอาโอ้ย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 คุณตำรวจ
sorry ครับ
ที่เดิมไหมคุณตำรวจ
เจรจากันก่อนเปล่า
ไอ้คุณตำรวจที่เดิมเลยใช่ไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลยไดีไหม
ตรงนี้เริ่มตรงนี้เลยใช่ไหม
อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
อ่าใช่ใช่เริ่มนี้เลยห้าวิห้าวิมา
โอ้เตรียม taser รอไว้แล้วห้าวิ
โอ้ยในเมืองด้วยจอวีไม่วัฒนาเลย
โอ้โห
มาไล่ผม
<laughs> เห็นแล้วสงสารว่ะ
ความว้าความว้า
ตำรวจเขาไม่เหนื่อยบ้างเหรอว่าไล่แบบเนี้ย ถ้าเป็นพี่นี่ถอยทับหนีไปแล้วนะ บอกปล่อยมันไปเถอะ มาไปเขาตามมาอยู่อะ โอ้โหตามมาว่ะ เขาไม่ท้อบ้างเหรอวะ
ขอหน่อยดิดอหน่อย
เออ ตรงนี้ อ้าวตำรวจไปไหนอะ อ้าวทำไรอะนั่นทำไรอะ โอ้โห
ยังมาเจอตรง
ก็ยังจะมาได้อีกเนาะ
รถก็แรงจริงนะ
<laughs> นั่นน่ะดิ เฮ้ย อ้าวเรียบร้อยค้าง <laughs> ไอ้จอนตำรวจค้างไปช่วยเขาเปล่า เห็นใจนะ
ไปไป
<laughs>
ไปดีกว่า
เขาโดนเขาโดนล็อกไว้ตรงนั้นไอ้จอน ไอ้ตรงแท่งแท่งแท่งเหลืองๆอ่ะ
ไปเขาเลยไปเขาไปเขา
ผมหลุดแล้วนะผมหลุดมาแตงแล้วเด้อ
หนี
เฮ้ยเสียงมา เสียงมาเสียงมา
ไปแล้วหนีแล้ว
น่าสงสารว่าโดนขังอยู่ในนั้นด้วยออกลำบากอยู่
โคตรมัน
คอนเทนต์คอนเทนต์ เป็นการหลอกล่อ
โอ้ยบอลจัดเป็นไง